เอาละทุกคนครับทุกคนเห็นแก๊งซอมบี้ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนั้นไหมถ้าพวกคุณนั้นเจอแก๊งซอมบี้แบบนี้แล้ว พวกคุณนั้นจะกำจัดมันยังไงกันแก๊งซอมบี้ที่หิวโหยและกำลังจะมากินสมองของคุณคุณมีวิธีแบบไหนบ้างในการกำจัดเจ้าพวกนี้ให้ออกไปถ้าพวกคุณมีวิธีแค่เล็กน้อยหรือไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับพวกมันแล้วแล้วก็ใช่คุณมาถูกที่แล้วเพราะตอนนี้เราอยู่กันกับ50 วิธีการกำจัดซอมบี้ให้ออกไปจากชีวิตของคุณในเกม Teardown นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน วิธีที่ 1 เอาดาบฟัน ใช่แล้วครับวิธีแรกก็คือวิธีง่ายๆที่ทุกคนอาจจะรู้กันนั่นคือเราใช้ดาบเพชรของเรานั้นในการกำจัดเจ้าซอมบี้ข้างหน้าของเรายังไงเราเห็นมาแล้วเอาดาบไปกินก๊อกก๊อกโอ๊ยโอ๊ยตายซะตายซะตายซะนี่ทุบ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  ทุบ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  <laughs> ซอมบี้แม่งจะกลายเป็น skeleton แล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ตายสักทีวะเนี่ย เออตายทีเถอะขอร้องแหละเออ นี่ไงนี่ไง ฮะเรียบร้อยโอ้โหวิธีแรกก็เป็นวิธีบ้านๆง่ายๆที่ใครๆก็คิดออกนะครับผม วิธีที่2เลื่อย นี่แหละมาแล้วเมื่อกี้ใช้ดาบดาบมันไม่จูใจเลื่อย บอกว่าให้เลื่อยงือตายไปแล้วเจ้าซอมบี้โดนเลื่อยเป็นยังไงบ้างฮะฮะฮะนาย Minecraft ไม่มีเลื่อยละสินาย Minecraft ไม่มีเลื่อยละสิในนี้มีนี่หั่นคอขาดคอหลุดยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่ อย่าล่อชีวิต เฮ้ยอยู่ได้ไงยังยืนอยู่ได้ยังไงยังอยู่ได้ยังไงยังอยู่ได้ยังไงหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดไม่มีซอมบี้มากวนใจคุณอีก วิธีที่3ยิงปืน ผมบอกเลยนะวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมค่อนข้างชอบเลยเพราะว่ามันยังไงเล่านี่ไง ซอมบี้เหรอซอมบี้นี่เป่ากระบาลยิงโอ้โหลอย นี่ไงตัวกระจุย กระจุยฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนอย่าเอ้ยหนีหนีล้มล้มล้ม ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอฮะยังอยู่ยังอยู่เหรอ ยังอยู่ฮะ ยังอยู่ โอ้โหโคตรชอบเลยว่ะวิธีเนี้ย วิธีที่4จับฝังดิน เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วิธีที่4และวิธีที่4ของเรานั้นคือการฝังดินอันดับแรกที่เราต้องมีก็คือการขุดหลุมเราต้องขุดหลุมก่อนนั่นเองขุดขุดขุด แล้วเราก็ได้หลุมแค่นี้ ทำไมมันได้หลุมเล็กจังเราขยายหลุมอีกนิดนึง โอเคเท่านี้หลุมก็น่าจะกว้างพอที่จะใส่ซอมบี้เข้าไปแล้วนะครับผมทีนี้เราก็แค่หาซอมบี้ให้มาร่วงลงหลุมนี้เท่านั้นนี่ไงซอมบี้สวัสดีครับมาลงหลุมให้หน่อยซอมบี้คุงมาฮะนี่แหละหลุมที่จะทำให้ซอมบี้นั้นร่วงลงไป เดินลงไปดิเฮ้ยมันเดินอ้อมทำไมเนี่ยหลุมลงให้หน่อยหลุมนี้ลง เฮ้ยมันเดินอ้อมนี่เรียบร้อยมันลงหลุมแล้วครับ <laughs> แต่ว่าหลุมแค่นี้นั้นน่าจะยังทำอะไรมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเอามันขึ้นมาแล้วเฮ้ยฮัลโหลอย่าดื้อดินี่เลยแล้วกัน <laughs> นี่เลยแล้วกัน อยู่ตรงนี้ นิ่งๆเข้าใจไหมหลังจากนั้นพอมันลงไปหลุมแล้วนะครับวิธีต่อไปง่ายๆเราแค่เพียงหาดินมากบนี่แล้วเราก็เอาดินมากบหัวมันนะครับผมเราก็ <laughs> กบทำเป็นจอมปลวกเลยแม่งเอ้ย <laughs> อย่างกับจอมปลวกนี่เราก็เอาดินกบมันครับนี่ครับเท่านี้ซอมบี้มันก็อยู่ในดินนั่นแล้วออกมาไม่ได้นะครับผมขี้เกียจอุดและแม่ง <laughs> โอเคไปวิธีต่อไปกันดีกว่า วิธีที่5ใช้แดดเผา เอาล่ะต่อมาวิธีที่5นะครับก็คือการใช้แดดเผาซอมบี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าซอมบี้พวกนี้นะถ้ามันโดนแดดแล้วมันจะไหม้ตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่นะครับเราแค่รอเวลาให้มันเช้าและดวงตะวันก็จะแผดเผามันเองนะครับผมหรือเราไม่ต้องรอเราแค่ทำง่ายๆแค่เพียงกด ESC นะครับแล้วเราก็ไปที่ <laughs> Change Weather นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น Sunny พอเรากดปุ่มนี้แสงตะวันก็จะสาดส่องแล้วมันก็จะไหม้เกรียม ปั๊บ แล้วมันก็จะไหม้เกรียม แสงตะวันก็จะสาดส่องแล้วมันก็จะ ไม่เกรียมมันไม่เห็นไหม้เกรียมเลยมันไม่เห็นไม่ไหม้เลยฮัลโหล ดวงตะวันสาดส่อง ไปละวิธีที่6ส่งแก๊ส โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่วิธีที่เรียกได้ว่าการส่งแก๊สที่ผมเรียกมันว่าการส่งแก๊สก็เพราะ นี่ <laughs> เรามีรถส่งแก๊สอยู่เต็มไปหมดและรถข้างหลังนี้บรรทุกแก๊สที่รุนแรงมากบอกเลยว่าถ้าใครโดนไปก็คือกลายเป็นโกโก้ครันช์แน่นอนส่งแก๊สวู้ฮู้ อ่ะ นี่เรียบร้อย <laughs> ถึงแม้เราจะตายแต่เรียบร้อยแก๊สเราทำงานนี่คือผลงานของรถส่งแก๊สเรานะครับผม <laughs> ยังไม่หมดมันยังมีเหลืออยู่แก๊สมาส่งแล้วครับมีใครอยากได้แก๊สไหม แก๊สมาส่งแล้วนี่ครับวิธีง่ายๆที่เราจะไม่ต้องตายด้วยการส่งแก๊สก็คือ จุดระเบิด <laughs> โอ้เรียบร้อย การส่งแก๊สเสร็จสิ้นนะครับโอเคขอใช้แก๊สอย่างมีความสุข วิธีที่7 TNT โอเคนะครับแล้ววิธีที่7ก็คือ TNT นั่นเองถ้าพูดถึงเรื่องซอมบี้แบบพวกนี้แล้วเราจะขาด TNT ไปได้ยังไงกันถูกต้องไหมโอเควิธีนี้เราจะแค่ล่อซอมบี้พวกนี้มานะครับมาเข้าใกล้ TNT ของเราที่เราได้เตรียมเอาไว้มาฮะแล้วพอมันมาใกล้ๆ TNT แล้วเราก็แค่เพียงจุดระเบิด วิธีที่8บาซูก้า และวิธีต่อมาผมบอกเลยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ผมชอบอีกเหมือนกันนะครับบาซูก้าได้เวลาถล่มพวกซอมบี้ไร้สมองพวกนี้แล้ว นี่ไง นี่หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนเต็มคาราเบลอย่าลุกขึ้นมา นี่ไงขอเน้นๆขอเน้นๆโอ้โหแม่งเรายังกับพระเจ้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้ซอมบี้โอ้โหทำไม Minecraft ไม่มีอาวุธแบบนี้บ้างวะเนี่ย นี่ไงโอ้โห ปัญหาซอมบี้ก็จะหมดไปแค่เรามีบาซูก้าไว้ที่บ้านกระบอกเดียวเท่านั้น Easy วิธีที่ 9 ใช้มือต่อย และวิธีต่อมาก็คือการใช้มือต่อยนั่นเองอาจจะเป็นวิธีที่ทุกคนนั้นอาจจะคิดไม่ถึงแต่จริงๆแล้ว ถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับ พลังของเรานั้นจะแข็งแกร่งมากเพราะมือเราสามารถต่อยได้ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอามือของเราเนี่ยมือธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยต่อยซอมบี้พวกนี้กันนะครับ นี่ครับและที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ นี่คือมือของผมเองนะครับ มือที่ใช้มาอย่างชำนาญนะครับ มือขวาของผมนี้เราแค่เพียงต่อยมันเท่านั้นครับ แตกไปแล้ว เราลงไปอีกทีนะครับ เราแค่เดินไปใกล้หวัดดีซอมบี้เราก็ต่อยมันเบาๆครับ หายไปเลยซอมบี้ขอแท็กมือหน่อย หายไปอย่างรวดเร็วเป็นไงครับ นี่คือมือขวาของผมที่ได้ทำการฝึกมาอย่างยาวนานและช่ำชองครับ ขอบคุณครับ วิธีที่ 10 ธนู โอเคมากันที่วิธีที่ 10 เราก็มาอยู่กันวิธีที่แบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ก็คือการแค่ใช้ธนูยิงมันแค่นั้นเลยครับง่ายๆเลยนะครับเราก็เพียงง้างธนู แล้วเราก็ยิงใส่กระบาลมัน เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอถ้าเรายิงธนูแล้วมันไม่เป็นอะไรแบบนี้นะครับ เราแค่เพียง enchant ธนูของเราให้กลายเป็นธนูที่ระเบิดนะครับ <laughs> ระเบิดหน้าหงายไปเลย นี่ <laughs> ระเบิดลาก่อนซอมบี้ เต็ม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 ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดหมดหรือยัง หมดหรือยังเรียบร้อย วิธีที่ 11 รถถัง วิธีก่อนหน้านี้เราใช้ธนูมันอาจจะไม่จุใจพอนะครับ ครั้งนี้เราก็เลยมาตอบสนองความต้องการนั่นคือ <laughs> เอามาเลยรถถัง1คันนะครับ เราแค่เพียงขึ้นรถถังนะฮะ แล้วก็ไปถล่มฝูงซอมบี้ข้างหน้าเรา เต็มเต็มโอ้โหเรียบร้อยยังไงฮะ ถล่มถล่มถล่มทลายว่าไงเจ้าซอมบี้ ซอมบี้เคยเจอหรือเปล่ารถถังแบบนี้เพื่อนเคยเจอหรือเปล่า ยิงอาจจ่อๆนี่ไงโอ้โหถ้ามันรอดก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงละ เรียบร้อยโอ้โหการมีพลังอำนาจเนี่ยมันสุดยอดจริงๆโคตรชอบ วิธีที่ 12 เอามันลงเหว โอเคนะครับวิธีต่อมาก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับก็คือทุกคนจะเห็นข้างหน้าผมนี้ข้างหน้านี้คือเหวนะครับที่ไร้สุดขอบเขตนะครับเราจะให้ซอมบี้พวกนั้นมาลงเหวนั่นเองว่าแต่ไอ้นั่นมันใคร ทำไมมีวิลเลเจอร์อยู่ด้วย นี่ไปก่อนเลย <laughs> ไปก่อนเลยแล้วแค่หยิบมันแล้วเราก็ปล่อยมันลงไปแบบนี้นี่ครับเราแค่จับมันลงเหวไปทีละตัว นี่ ลาก่อน <laughs> อย่างง่ายดาย ลงไปเลยเพื่อนทีละคนนะไม่ต้องแย่งกันได้ไปหมดทุกคนแน่นอน เฮ้ยมันผลักเราเฮ้ยเกือบแล้วโอ้โหเจ้าซอมบี้พวกนี้มันฉลาดกว่าที่คิด มันนี่เลยยังไม่หมด ไปนู่นยังไม่หมดไปนู่นเหลือใครฮะมานี่เลยเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนของเอง เรียบร้อย หมดโจทย์ วิธีที่ 13 lightsaber ข้า คือเจได ข้าคือคน ที่ถูกพลังนั้นเลือกข้าคือผู้ใช้ดาบ lightsaber เจ้าซอมบี้อย่างแกไม่มีวันเข้าใจ ฉันจะฆ่าพวกแก ให้หมดบางมาเลยเจ้าซอมบี้ฟันด้วย lightsaber ของฉัน นี่ดาบเลเซอร์สุดแสนอลังการ พลังนั้นอยู่กับข้า พวกแกน่ะเข้าสู่ด้านมืดแล้วพวกแกพลาดแล้วไอ้เจ้าพวกซอมบี้ ลาก่อน เอาลุงมาทำอะไรที่นี่อะลุง วิธีที่14อุกกาบาต นั่นแหละครับวิธีต่อไปมันอาจจะง่ายกว่าที่คิดนะครับเราแค่เพียงยืนอยู่เฉยๆแล้วก็รอให้มีอุกกาบาตสักลูกหนึ่งตกใส่พวกซอมบี้พวกนี้นะครับเราแค่รอไม่นานรอสักประมาณ2วินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับผมมาละ <laughs> เรียบร้อยคุณแค่ยืนเฉยๆก็มีอุกกาบาตมาตกใส่ซอมบี้พวกนี้แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรให้มันมากมายนะครับแค่นี้แหละ วิธีที่15พายุ วิธีต่อมานะครับก็เป็นวิธีง่ายๆคล้ายกับวิธีที่แล้วเลยนะครับเราแค่เพียงยืนอยู่เฉยๆแล้วรอให้มีพายุสักลูกหนึ่งมาพัดพวกนี้ไปนะครับอย่างเช่นพายุลูกนี้ โอ้พายุมาได้ดังใจเดี๋ยวเอาเราไปด้วยได้ไหมอย่าเอาเราไปด้วยเอ้ย เรียบร้อยพายุพวกนี้ก็พัดซอมบี้มันไปตกแค่ข้างๆครับแล้วที่เหลือเราแค่รอให้มันบินไปตามพายุ <laughs> พวกซอมบี้ดูลอยไปแล้ว <laughs> ลอยไปแล้วซอมบี้ลาก่อนขอให้โชคดีนะ เดี๋ยวอย่าเอาเราไปด้วยพายุ อย่าเอาเราไป วิธีที่16พลังหนาม และวิธีนี้นะครับเราจะใช้พลังที่เราได้รับมานะครับคุณเห็นในมือซ้ายของผมไหมนี่คือพลังขาวๆแปลกๆนะครับผมมันคือพลังหนามที่เรานั้นจะสามารถอัญเชิญหนามมาเพื่อทิ่มแทงเจ้าซอมบี้หน้าโง่พวกนั้นได้เพราะฉะนั้นเจ้าซอมบี้จงรับไปพลังของฉันเฮ้ย นี่โดนหนามตำเรียบร้อย <laughs> กระเด็นลอยไปแล้ว <laughs> หนามหรือสปริงวะเนี่ยโอ้โหทุกคนลอยเราขึ้นฟ้าไปหมดเอาไปอีกรอบนึง เอาไปอีกรอบนึง <laughs> เด้งลอยไปเลยยังอยู่เหรอฮะ เอาไปเรียบร้อยลาก่อน วิธีที่17แดกแม่ง วิธีต่อมานะครับเราคิดกันง่ายๆเลยนะครับไอ้ซอมบี้เวรพวกนี้มันอยากจะกินสมองเรานะใช่ไหมเราแค่ชิงกินมันก่อนเท่านั้นก็จบนะครับผมแต่ผมคงกินเจ้าซอมบี้พวกนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นผมจะ <laughs> ให้เจ้านี่กินนี่คือรถจอมกินยังไงเราจะให้ขับรถคันนี้แหละไปกินมันได้เวลากินแล้วลาก่อนเจ้าซอมบี้ขอมัมหน่อยงำ ฉันจะกินแก งำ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 นี่ทำไมเราตายได้ยังไงเราต้องลองอีกรอบมันฆ่าเราคารถเลยเมื่อกี้ มางำงำ กูไม่เล่นแล้ว วิธีที่18ส่งให้เอเลี่ยนโอเคนะครับวิธีต่อมานี้เป็นวิธีที่ผมบอกเลยว่ายากมากผมต้องทำการติดต่อกับบางสิ่งบางอย่างสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนะครับเพื่อที่จะให้เขานั้นมารับซอมบี้พวกนี้ไปนะครับเขาก็เลยให้อุปกรณ์นี้ผมมานะครับเป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถเรียกใช้เขาได้ทุกเมื่อนะครับนี่เราจะให้ซอมบี้พวกนี้ ขึ้นไปอยู่บนอวกาศ ด้วยเอเลี่ยน นี่ เราแค่เรียกแล้วก็จะมี UFO มา <laughs> ดูดซอมบี้ขึ้นไปแล้วลาก่อนเฮ้ยยังมีตรงนู้นอยู่เพื่อนย้ายที่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนู้น ดูดขึ้นไปเรียบร้อยลาก่อนโอ้โหขอบคุณมากนะเพื่อนขอให้โชคดีบ๊ายบาย เรียบร้อย วิธีที่19 Burn Baby Burn อากาศร้อนอากาศร้อนคนก็ร้อนร้อนเลยอากาศร้อนคนก็ร้อนตายพวกเวรตาย วิธีที่20คาเมฮาเมฮา คา เม ฮา เม ตายซะ แค่นี้เหรอวะ จบโคตรง่ายเลย วิธีที่21บอลเกงกิ และวิธีต่อไปคือการใช้บอลเกงกินั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะใช้พลังบอลเกงกิได้นั้นผมต้องได้รับการรวบรวมพลังจากทุกคนก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอความร่วมมือจากทุกคนนะครับให้ชูมือขึ้นครับ และหมุนหมุนฮะ ชูมือขึ้นครับโบกไปมาอะไรอ่ะโอเคตอนนี้ผมได้รับพลังจากทุกคนนะครับที่ชูมือขึ้นหมุนหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ในมือผมมีพลังมหาศาลที่สามารถใช้บอลเกงกิได้ เพราะฉะนั้น เตรียมรับได้เลยเจ้าพวกซอมบี้ บอล เก่ง
2,000 years later.
บอลเก่งกี รับไป เรียบร้อย ไม่เหลือซาก วิธีที่22ต่อยเบาๆพอโอเคต่อมานะครับวิธีที่22ก็คือเราจะต่อยมันแค่เบาๆก็พอนะครับก่อนหน้านี้เราใช้หมัดต่อยแต่หมัดผมนั้นมันแข็งแกร่งเกินไปมันก็เลยต่อยทีเดียวแล้วมันตัวกระจายไปเลยนะครับครั้งนี้เราจะมาปานีซอมบี้พวกนี้ด้วยการต่อยมันเบาๆก็พอครับนี่เราจะต่อยมันเบาๆพอครับด้วยหมัดเราอันนี้ <laughs> นี่ลาก่อนนะซอมบี้ <laughs> ต่อยไปนู่นเลย <laughs> ต่อยเบาๆอย่าต่อยแรงครับทุกคนเดี๋ยวซอมบี้มันเจ็บฮะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมครับทุกคนต่อยมันเบาๆก็พอครับไม่มีใครต้องเจ็บตัวฮะทุกคน เบาๆ เรียบร้อย <laughs> ต่อยเบาๆครับแค่นั้นพอครับอย่าต่อยอะไรให้มันรุนแรงครับผมไม่ชอบความรุนแรงครับขอบคุณครับ วิธีที่23หมากัดโอเคครับวิธีต่อมาบางครั้งนะครับในเวลาเราเล่น Minecraft เราอาจจะมีสหายคู่ใจนะครับก็คือหมานั่นเองเราสามารถเลี้ยงหมาแล้วเอาหมามากำจัดซอมบี้พวกนี้ได้นะครับตอนนี้ผมก็มีหมาของผมเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือหมาของผม <laughs> หมาของผมคือ Godzilla Godzilla ถล่มมันนะครับแต่ว่าเราต้องยืนล่อมันตรงนี้นิดนึงนะครับให้ Godzilla มันพ่นมาตรงนี้ พ่นมาเลย <laughs> พ่นมาถล่มมัน ถล่มมันเลย <laughs> ว่ะนี่หมาของผมพ่นมาทางนี้เร็วเพื่อนกำจัดซอมบี้ให้เราที พ่น ตรงนี้เอาตรงเนี้ยเอาตรงใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ก็ได้เพื่อนพ่นมาพ่นกินปากมาเร็วหมาของฉัน พ่นมาพ่นมาซอมบี้อย่าเพิ่งหนีไป ทำดีมาก <laughs> กลายเป็นขาปิ้งเลยเอ้ยแม่งเอ้ย โอเควิธีนี้มันอาจจะยากนิดนึงนะครับผมโอเคผมว่าเราไปจากที่นี่ดีกว่าก่อนที่เราจะเจ็บตัวไปมากกว่านี้ วิธีที่24มังกร วิธีต่อมานี้ทุกคนอาจจะไม่เชื่อแน่ว่ามันเป็นวิธีที่ทำได้นะครับก็คือเราจะไปขี่มังกรมาถล่มไอ้เจ้าพวกนี้กันนี่แหละคือมังกรเอ้ยอย่าเพิ่งหนีขอขี่ก่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหนมังกรคุงเฮ้ยอย่าบินหนีขอขี่หน่อย นี่เราขี่มังกรมาแล้วเราขี่มังกรมาแล้วเราก็แค่ไปหาเจ้าซอมบี้พวกนั้นเราก็พ่นไฟลงไป เดี๋ยวทำไมมันเบายังอะ พ่นไฟลงไปเลยเพื่อน โอ้โหลงไปซัดแม่งเลยแล้วกัน ลงไปซัดมัน หนีไปไหน นี่โอ้โหโดนบ้างไหมโดนเต็มๆนี่ก้อนใหญ่โอ้มันชาร์จได้ ก้อนใหญ่ๆยังอยู่ พ่นออกไปเรียบร้อยโอ้โหแม่งขับยากกว่าที่คิดนะเนี่ยมังกร วิธีที่25นิวเคลียร์ โอเคนะครับวิธีต่อมานั้นเป็นวิธีที่ผมไม่อยากใช้เท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์นี้มันรุนแรงอย่างมากนะครับมันคือนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมใช้เวลาคิดค่อนข้างนานนะครับเป็นเวลาประมาณ2วินาทีนะครับกว่าผมจะตัดสินใจได้ว่าจะใช้ดีไหมนะครับเพราะฉะนั้น เราคงต้องใช้แล้วแหละครับเพื่อกำจัดเจ้าซอมบี้พวกนี้และนี่ก็คือหน้าจอของการยิงนิวเคลียร์เราเห็นเป้าหมายแล้วเราก็จะยิงนิวเคลียร์ในอีก5 4ยิงแม่งเลยแล้วกัน และตู้ <laughs> เรียบร้อยซอมบี้ทุกคนถูกเคลียร์ไปด้วยนิวเคลียร์นะครับเรียบร้อย ทุกอย่างเสร็จสิ้น ขอบคุณครับ โอเคเราก็เรียบร้อยไปกันแล้วนะครับสำหรับ25วิธีการกำจัดซอมบี้นะครับผมเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเราทำ50วิธีไม่ใช่เหรอวะใช่ครับเราทำ50วิธีนะครับแต่ตอนนี้เราเสร็จไปแล้ว25วิธีแล้วผมไปดูเวลาที่อัดคือมันค่อนข้างนานเลยแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะตัดออกมาแล้วมันจะนานแค่ไหนผมกลัวคลิปมันจะนานไปเด็ผมก็เลยเอาเป็นว่าเรา <laughs> ตัดไว้เป็น2 part แล้วกันถ้าตัดไว้2 part มันก็ต้องชื่อคลิป25วิธีกำจัดซอมบี้ใช่ไหมใช่แต่เราตั้งชื่อเป็น50นั่นแหละเพราะว่า50คนน่าจะอยากดูมากกว่าถูกต้องไหม <laughs> เราเป็นเดี๋ยวผมจะตัด part เอาไว้แล้วกัน part นี้ก็เป็น50วิธีการกำจัดซอมบี้ part 1นะครับผม part 2เดี๋ยวตามมาโอเคไหม <laughs> โคตรเหลี่ยมเลยแม่งโอเคก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมแล้วก็น่าจะเอาวิธีพวกนี้ไปใช้กำจัดซอมบี้ได้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปซอมบี้20ทุยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปกำจัดซอมบี้50วิธี part 2ครั้งหน้านะครับผมคงมาเร็วๆนี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้วเจอกัน